เลือกตั้งไม่ต้องการมาแจ้งความนะครับ
พี่มาจากไหนครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษและพี่ลองเลือกตั้งล่วงหน้าที่นี่
ครับลงเลือกตั้งที่นี่
พี่มีอะไรพูดไปเลย
วันนี้ผมเสียใจมากที่ถูก จำกัดสิทธิ ในการเลือกตั้งผมเป็นคนไทย 100% ครับเนี่ยนี่คือบัตรประชาชนผม
ครับ
ครับ
กลับหัวครับพี่
ครับเนี่ย
ครับผม
แล้วก็มีรูปประเทศไทยด้วยครับ
นี่ครับ
ผม
พี่มากี่โมงแล้ว พี่มากี่โมง
ผมมาประมาณ10 โมงครับ
มาถึงเขาว่าไง
เขาบอกปิดแล้ว ตอนแรกผมมาเจอที่ตำรวจเขาบอกกลับไปแล้วมัน เลือกตั้งไม่ได้ผมก็เลยเข้ามา พอมาก็เจอมวลชนของเราก็อยู่ข้างนอกหน่อยก็พากันเรียกร้อง ตอนแรกก็มี พนักงานในเขตนี่แหละ
ครับ
เข้าไปตกลงกันแล้วก็เขาหายเข้าไปเลย
น่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็พวกเราก็ยังรอ
แล้วตอนนี้ม็อบของกปปสยังอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
เรามาเราไม่เห็นเลย
เพราะตอนมานี่ก็ไม่มีแล้วครับ
แต่ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมไม่มีม็อบแต่ไม่มีแล้วก็เจ้าหน้าที่กกตไม่อยู่
ไม่มี
อ่าฮะ
จริงๆแล้วมันมีม็อบจริงๆแล้วเขาเล่าว่ามันมาแป๊บเดียวแล้วก็ ล็อกหีบล็อกอะไรก็ไปหมดแล้วก็จบเลย
ครับ แล้ววันนี้ออกจากบ้านมาเนี่ยค่าใช้จ่ายโดนมาเยอะไหม
ค่าใช้จ่ายไม่เยอะหรอกครับแต่ว่า ความตั้งใจที่ผมจะมาเนี่ยผมยอมหยุดงานไปวันหนึ่งเพราะผมขับแท็กซี่
ครับแล้วคิดยังไงกับการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งรู้สึกยังไง
ก็เป็นสิทธิหน้าที่ของคนไทยทุกคนต้องมาใช้สิทธิ์ครับ เราจะไปยกสิทธิ์ให้คนอื่นไม่ได้ครับ มีสิทธิ์ต้องมาใช้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงครับ
ครับเท่าเทียมกันนะฮะ
เท่าเทียมกันครับไม่ว่ายากดีมีจน
ครับ วันนี้เป็นวันที่อะไรนะ ประกาศความเป็นเจ้าของประเทศของคนไทย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
เราจะยกสิทธิ์ให้ใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ครับ และอีกอย่างผมก็เป็นประชาชนของนายหลวงอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับรักในหลวงไหมฮะ
รักในหลวงครับ
นะฮะเพราะนั้นใครที่บอกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับปปสกปสไม่รักในหลวงนั้นไม่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
ผมว่าพวกนั้นแหละครับเป็นคนไม่รักในหลวงจริง
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ